คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะกับ TOYOTA FORTUNER ได้เป็นสีเทาดำมาอีกแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ก็เป็นปี 2020 ค่ะ คันนี้เป็น TOYOTA FORTUNER เครื่อง 2.4 ตัว V นะคะขับเคลื่อน 2 ล้อ ปี 2020 เลขไมล์ 131,000 โลค่ะ ได้เป็นสีเทาดำด้วยนะคะ การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคยค่ะ ใครที่กำลังมองหารถสีเทาดำอยู่นะ เป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่าย แล้วก็เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งกับ FORTUNER ด้วยนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดสนใจรายละเอียดนะคะ ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถครอบครัวมือ 2 คัดเกรดก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถครอบครัวสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะพามารับชมรถเข้าใหม่อีกแล้ว ได้เป็นสีเทาดำมาอีกแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรถขับ 2 นะ 2.4V เครื่อง 2004 ค่ะ ปี 2020 เลขไมล์ 131,000 โล ตัวนี้นะคะออกห้างป้ายแดงจะอยู่ที่ประมาณ 1,400,000 นะประมาณ 1,454,000 อยู่ประมาณนี้ค่ะ ก็ประหยัดไปค่อนข้างเยอะเลยเหลือเพียงแค่ 919,000 ค่ะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 16,000 นะคะ เครดิตดี อัพจัดยอดได้เต็มอยู่นะคะ พี่ๆขาอยากเข้ามาดูตัวรถสภาพรถสามารถเข้ามาได้เลย มาทดลองขับได้และอีกอย่างหนึ่งเครื่องนะคะ ในเรื่องของเครดิตอยากเก็บไว้ในใจนะคะ ก็สามารถปรึกษากันได้ค่ะ ตัวนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ 16,000 น้ำหนึ่งขอรับรายได้อยู่ที่ประมาณ 36,000 37,000 ขึ้นไปนะคะ ตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวพามารับชมด้านหน้ากันค่ะพี่ๆคะมาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนตัวนี้นะคะ เป็นรถเข้าใหม่ เดี๋ยวรอการเก็บงานปรับสภาพเพราะว่าให้ดูเลยอันนี้นะคะ ก็คือยังมีป้ายนะคะ QC ถ้าคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ได้รับชมกันอีก 1 รอบค่ะ ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นไฟหน้า bi-beam LED พร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วย พร้อมกับกรอบไฟตัดหมอกที่เป็นโครเมียมค่ะ กระจังหน้านะคะได้เป็นโครเมียมโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนเลยนะคะ นี่สันเหลี่ยมคมค่ะ คันนี้ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ก็ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะ ป้ายภาษีพรบก็มีการต่อให้นะคะ เป็นปี 68 แล้ว กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าค่ะ คันนี้นะคะในส่วนของแม็กนะก็จะได้เป็นดิสเบรก4ล้อค่ะแม็กสี two-tone ค่ะ สีเทาดำนะคะ ตัดกับสีเงินคันนี้จะเป็นแม็ก6รูค่ะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจน ในส่วนของซีรีส์ยางค่ะอยู่ที่ 265/60 R18 นะคะ ก็คือแม็กขอบ 18 นิ้วเนี่ยค่ะ 265/60 R18 นะคะในส่วนของปียางคันนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาดูนะ ถ้ายางค่ะไม่มีมีรอยแตกลายงาหรือว่า ไม่มีดอกยางตรงนี้เราก็จะมีการเปลี่ยนในส่วนของยางให้นะคะเดี๋ยวตรงนี้เราเช็คเพิ่มเติมให้ค่ะมาดูซุ้มล้อใกล้ๆกันนะคะพี่ๆค่ะตัวนี้ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพค่ะนะคะซุ้มล้อนะตรงนี้ เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้นะคะเราเก็บงานให้ใครที่แบบเปิดมาเจอตรงนี้อย่าเพิ่งตกใจไปนะยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพค่ะในส่วนของด้านข้างนะคะก็คือที่เปิดด้านนอกก็เป็นโครเมียมค่ะกระจกนะคะได้เป็นกระจกเดิมพร้อมสัญญาณการขโมยค่ะมาดู ในส่วนของตัวน็อตกันบ้างค่ะ ในพวกน็อตต่างๆนะคะไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขคือสภาพรถเนี่ยนะคะรถไม่ช้ำแผงประตูค่ะตรงนี้เป็นสีดำตรงนี้เป็นวัสดุสีเงินที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมตรงนี้ก็ได้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะเบาะได้เป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะเบาะปรับไฟฟ้า พวงมาลัยนะคะมีฟังก์ชันซ้ายขวานะคะได้หน้าจอทัชสกรีนรวมไปถึงมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแบบว่าเหมือนเป็น cool box อะค่ะก็เป็นช่องใส่ของนะแล้วก็ตรงนี้ก็มีพวกสมุดต่างๆนะยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้เก็บรายละเอียดให้เลยเดี๋ยวเขาก็จะเอาตรงนี้นะคะทำความสะอาด เอกสารจากเจ้าของเดิมอะไรไม่ใช้เขาก็จะเก็บทิ้งนะคะเพราะว่าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่ค่ะนะคะมีแผ่นยางล้อให้เรียบร้อยค่ะบันไดข้างนะสีดำก็ สีดำตัดกับสีเงิน แล้วก็พวกน็อตต่างๆค่ะ สภาพรถนะคะไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขนะสนใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูสภาพรถได้เลยนะคะเข้ามาดูตัวรถได้เลย นี่ค่ะให้ดูตัวน็อตต่างๆแผงประตูนะคะอันนี้ก็คือยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะทุกๆท่านค่ะนี่ แผงประตูเป็นสีน้ำตาลตัดกับสีดำแล้วก็กระจกเดิมนะคะรวมไปถึงขอบด้านข้างนะคะมีตัวที่ล็อกเด็กด้วย มาดูในส่วนของ ล้อด้านหลังกันบ้างค่ะ รอยครูดรอยไขนะตัวนี้นะก็จะได้เป็น ทูโทนแม็ก6รู โลโก้อยู่ตรงกลาง เป็นแม็ก two-tone 2สีปัดเงา ให้ดูแบบว่า ช่วงล่างถือว่าช่วงล่างก็ยังแบบนุ่มขับสบายอยู่นะคะอันนี้ก็คือเขาพับเบาะใช่ไหมเดี๋ยวจะพับเบาะให้ดูก็คือมันเป็นรถครอบครัวเนาะก็สามารถพับตรงนี้ค่ะแล้วก็เด้งขึ้นตรงนั้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดันสองมือสักนิดหนึ่ง นี่ ก็ยกขึ้นมาตรงนี้นะคะก็เดินเข้าแถวหลังได้ นี่เนาะ สนใจยังไงก็สามารถนะคะเข้ามาดูสภาพรถเข้ามาดูตัวรถได้เลยอันนี้ก็พับลงพับอย่างนี้ ขออนุญาต ขึ้นมาด้านบนสักนิดหนึ่ง กระเป๋าใส่เอกสารก็มีทั้ง2เบาะนะคะมีทั้ง2เบาะแล้วก็แผ่นยางรองนะคะเดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพทำความสะอาดให้นะคันนี้ยังไม่ได้ล้างเลย นี่ค่ะก็มีช่องเสียบ ปลั๊กไฟเพดานค่ะมีแอร์ทุกตำแหน่งที่นั่งมีไฟตรงกลางมีไฟด้านหน้า นะมีไฟตรงกลางมีไฟด้านหน้าและตรงนี้นะคะก็มี ที่เท้าแขนเนาะแล้วก็มีช่อง นี่ใส่ แก้วน้ำ ช่องวางแก้วน้ำ นี่ค่ะสนใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลย นี่ รถครอบครัว7ที่นั่งนะคะ 2.4 นะคะขับ2ภายในจะได้เป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะเป็นเบาะสีน้ำตาล สันเหลี่ยมคมนะคะตัวรับสัญญาณเป็นแบบ shark fin นี่ค่ะ พวกแหลกหลังคา มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะระบบไล่ฝ้านะคะตาด้านหลังก็เป็นตาโตโยต้า สนใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูสภาพรถได้นะตอนนี้รถครอบครัวก็ทยอยเข้ามา เยอะแล้วนะคะก็ทยอยเข้ามาเยอะเลย นี่ค่ะ ยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดได้ท้ายไฟฟ้าค่ะ นี่ก็เป็นท้ายไฟฟ้า มีไฟนะคะด้านหลังไฟตรงกลางไฟด้านหน้าสนใจทักมานะคะ 0961984963 สามารถเข้ามาลองได้ ทุกคันติดต่อน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งให้ลองได้ทุกคันเลยค่ะ นี่คือด้านข้าง TOYOTA FORTUNER 2.4 ขับเคลื่อน2ล้อปี 2020 นี่ค่ะ กระเป๋าใส่เอกสารนะคะมีให้ครบเลยเอามาดูแม็กด้านหลังสักนิดหนึ่ง นี่ ดิสเบรก4ล้อนะคะถ้าล้อมีรอยครูดเรามีการเก็บแม็กให้พี่ๆค่ะเราเก็บงานให้ปรับสภาพให้ที่นี่เปิดมา 24 ปีแล้วอยากให้นะคะคุณลูกค้าที่ติดตามช่องน้ำหนึ่งนะคะได้ดูสภาพรถที่สวยพวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวาค่ะตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินนะคะเป็นปุ่ม Push Start นะคะแล้วก็มี Paddle Shift ที่พวงมาลัยก็คือสามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยด้วยเลขไมล์ 131,000 โลค่ะก็ถือว่าเป็นรถใช้งานเป็นรถหน่วยงานนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะเลขไมล์มาเท่าไหร่เราก็ไปเท่านั้นนะเราจะไม่มีการกอไมล์ค่ะพี่ๆค่ะมาซื้อที่นี่มาดูรถที่นี่นะคะไม่มีการ กลับสีกอไมล์นะคะกอมาจากที่อื่นไม่รู้แหละนะคะแต่ที่นี่ถ้ารถมาถึงที่นี่ไม่มีการกอแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังเบาะไฟฟ้านะคะเบาะหนังไฟฟ้า เป็นออโต้สนใจทักมาได้เลยนะคะ 0961984963 ค่ะนะคะ ก็กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็กระจกทั้ง 4 บานเป็นออโต้ค่ะ ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียม สนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพรถเข้ามาดูตัวรถได้เลย กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีกระจกนะคะ พร้อมไฟให้นะคะสองฝั่งไฟด้านหน้าเป็น LED ค่ะนี่ก็มีปุ่ม Eco Car Power Mode ค่ะ แล้วก็มีปุ่มตัวกันลื่นกันไถลนะเหยียบเบรกกดปุ่ม Start สักนิดหนึ่ง ให้ดูในส่วนของเลขไมล์นะคะ นี่ก็หน้าจอหน้าปัดนะคะ หน้าจอหน้าใจเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะคะ นี่เขาก็จะบอกว่าเราเปิดประตูทิ้งไว้นะ เลขไมล์ 131,886 กิโล มาดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้า ภาษีพรบเรามีให้ครบแล้ว แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ ก็สภาพเดิมสวยนะคะ พวกตัวน็อตต่างๆ นี่ค่ะ ร่องรอยเมคอัพต่างๆนะคะ สติกเกอร์ข้อควรระวังเดิมจากโรงงานค่ะ นี่ค่ะ พวกตัวน็อตนะคะ ด้านข้าง สนใจยังไงทักมานะคะ 0961984963 รอยเมคอัพต่างๆ ห้องเครื่องก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็พวกของเหลวดูเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะคะ พวก ABS นะคะต่างๆ นี่ห้องเครื่องด้านหน้า สภาพเดิมสวยมอกค่ะ แผ่นเพจอยู่ครบชัดเจน อันนี้คือห้องเครื่องที่ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ พี่ๆอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota นะคะ Fortuner 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2020 เลขไมล์ 131,000 โล เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้ใครอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามาไม่ต้องเสียใจไป แอดไลน์น้ำหนึ่งได้ 0961984963 ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะส่งรูปด้านหน้าด้านหลังภายในด้านข้าง หรือว่าอยากวิดีโอคอลอยากดูจุดตรงไหนได้หมด หรืออยากให้น้ำหนึ่งถ่ายวิดีโอไปได้เลยค่ะ มีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ ถ้าชอบแล้วเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ ก็ส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยสนใจยังไง ทักหาน้ำหนึ่งได้ตามเบอร์ด้านล่างค่ะ 0961984963 เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกท่านค่ะ รถนะคะ การันตีไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นการันตีสภาพเดิมสนใจทักมาค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ